ที่แนวทางลาวพัฒนาสิงโตทองนักพรตลาวครับมาเมื่อเขาคือกันสองศูนย์เพิ่นกับเขาเนาะเอามื้อนี้วันที่ห้าเมษายนเพิ่นให้ตัวนี้ครับเด่น หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่นะสองตัวมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ครับเป็นเลขเบิ้ลอีกแล้ว แล้วก็สามตัวหนึ่ง สอง สี่ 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 สองครับ อ่าสิงโตทองนี่ให้เลขต่างหมู่อยู่เด้มื้อนี้ครับผู้อื่นเขาสิเน้น ออกไปทางเก่า ครับมื้อนี้สิงโตทองเพิ่นให้มาทาง สอง สี่ นะครับเนาะ เอาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณนะครับน้ำมาลัยน้ำใจเบ้ยมีบ่เนาะมีผู้ใดสิน้ำใจบ่เนาะเอา เบิ่งให้มันม่วนๆครับจะไปซีเรียสกับอันอันซี่หลายขันใดก็ม่วนขันบ่ได้ก็เหงา <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ